สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศ เพิ่นขายทุเรียนครับ หมอนทองครับโลละหกสิบเก้าบาทพี่น้องครับเป็นทุเรียนน้องพี่อาครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีไลน์ฮอตเมลอยู่พี่น้องครับ แอท ที อาร์ เก้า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 ครับพี่น้องครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศคนมาซื้อกันหลายเลยครับพี่น้องครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับว่า อ่าเพิ่นขายจังใดแน่พี่น้องครับนี่อย่างแน่พี่น้องครับ อ่าผมจะอธิบายเป็นรอบเป็นรอบไปพี่น้องครับฟังทั้งพี่ครับพี่น้องครับเพื่อจะขายเป็นทุเรียนหมอนทองครับอ่ารอบมสุกหนึ่งถึงสามวันพี่น้องครับหนึ่งถึงสามวันจะได้กินพี่น้องครับโลละแปดสิบเก้าบาทพี่น้องครับตรงนี้พี่น้องครับ มันครับหน่วยมันครับพี่น้องอุ้ย เป็นหน่วย งามๆน้อยๆเอาเจาะพอดีละพี่น้องครับทุเรียนครับโลละแปดสิบเก้าบาทครับตรงนี้พี่น้องครับ อุ้ยพี่น้องครับนี่ครับ ครับป่ะ คนกำลังหลายพี่น้องครับคนกำลังมาหลายมื้อนะครับ วุ่นวายเลยครับมื้อนี้ครับ อุ้ยพี่น้องครับ ฟังให้ดีครับพี่น้องครับเป็นทุเรียนหมอนทองครับอ่าโลละ เจ็ดสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับอันนี้สุกพร้อมทานครับพี่น้องครับเนี่ยป้ายเพิ่นเขียนไว้ครับว่าสุกพร้อมทานครับพี่น้องครับสุกเลยพี่น้องครับตรงนี้ครับโลละเจ็ดสิบเก้าบาทครับพี่น้องตรงนี้ครับ เฮาเรียกได้เลยครับหน่วยน้อยๆพอดีพอดีครับพี่น้องครับเจ็ดสิบเก้าบาทครับประมาณสองหน่วยสองอ่าพลูละพี่น้องครับตรงนี้พี่น้องเบิ่งนะอุ้ย นี่ครับ หน่วยงามๆพอดีละพี่น้องครับนี่แหละครับพาพี่น้องปะ เฮามาเบิ่งอ่าโซนทางพี่พี่น้องครับพาเลททางพี่พี่น้องครับว่าเพิ่นขายจังไดพี่น้องครับ พาเลททางพี่เพิ่นโอ้หลายอยู่พี่น้องครับบักหลายเลยครับพาเลททางพี่พี่น้องครับเป็นทุเรียนหมอนทองครับอ่าโลละเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับอันนี้ก็พร้อมสุกสุกพร้อมทานคือกันพี่น้องครับนี่ครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องครับเบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ ครับเบิ่งครับหน่วยบักใหญ่เลยฟังพี่ครับเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับ หลายเลยพี่น้องครับตรงนี้ครับ ฟังทั้งพุ่นเจ็ดสิบเก้าบาทสิเบิดแล้วพี่น้องครับแต่ว่าเก้าสิบเก้าบาทอ่ายังหลายอยู่พี่น้องครับเบิ่งนะครับอุ้ยพี่น้องครับ ทุเรียนปีนี้ถือว่าถูกกันถูกหลายพี่น้องครับปีนี้ครับทุเรียนครับตะกี้โลละร้อยยี่สิบโลละร้อยหกสิบแปดสิบพี่น้องครับนี่โลละเจ็ดสิบขึ้นไปหาร้อยกว่าบาทพี่น้องครับ อุ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับบรรยากาศครับคนมาซื้อกันหลายเลยพี่น้องครับนี่ครับหน่วยใหญ่พี่น้องครับวันนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นราคาปกติพี่น้องครับโลละร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบละพี่น้องครับตรงนี้ครับนี่ครับเพิ่นเขียนไว้ครับโอ้ย บักง่ายเลยพี่น้องครับป้าพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น อ่าสั่งกิโลพี่น้องครับ สั่งกิโลอ่านี่ครับกิโลเพิ่นก็สั่งครับประมาณสองโลครึ่งพี่น้องครับ ตรงนี้พี่น้องป้าเฮามาเบิ่งเพิ่นปอกทุเรียนบัดนี้ครับพี่น้องครับ เพราะเพิ่นปอกทุเรียนพี่น้องวันนี้ครับปอกแบบมืออาชีพเลยครับ อ่าเพิ่นปอกทุเรียนให้เฮาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสามารถเพิ่นจะปอกบ่บ่บ่เต็มปานใดพี่น้องครับปอกเพราะว่าแงะได้พี่น้องครับ ครับครับ ปอกทุเรียน สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ปอกทุเรียนครับ อืม คนหลายเลยพี่น้องครับบางคนครับหลายเลยครับมื้อนี้ครับ เป็นปอกทุเรียนแบบมืออาชีพพี่น้องครับน้อยน้อยพี่น้องครับเพิ่นก็ใส่มีดน้อยลงล่ะพี่น้อง มีดก็บ่ใหญ่ขึ้นครับ อ่า ครับครับ อ่า ครับ ครับนะครับเรียบร้อยเลยครับตรงนี้ครับ หน่วยน้อยครับโลละเจ็ดสิบเก้าบาทได้บ่พี่น้องตรงนั้นครับหน่วยน้อยส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับหน่วยหนึ่งเจ็ดสิบเก้าบาทพอซื้อกินได้พี่น้องครับ ซื้ออ่าหน่วยใหญ่ก็ ตกหน่วยละสามสี่ห้าร้อยบาทพุ่นล่ะพี่น้องครับแต่ว่าเราก็ซื้อหน่วยละเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบบาท ก็จะได้กินหลายหน่วยพี่น้องครับได้หลายพูพี่น้องเพิ่นก็ปอกทุเรียนให้เพิ่นเฮาเบิ่งเลยพี่น้องนะครับ ปอกแบบมืออาชีพครับพี่น้องครับหน่วยน้อยครับ นี่ครับ โอ้คันเฮาไปปอกอีกแล้วพี่น้องครับช้ำเบิดแล้วพี่น้องครับทั้งช้ำทั้งแตกเบิดแล้วพี่น้องครับบ่ได้กินเลยล่ะอ่านี่ก็เพิ่นปอกแบบให้เฮาแกะกินได้เลยพี่น้องครับ ครับ ยายเลาก็มารอปอกกันเต็มเลยพี่น้องครับอืม อืม ครับเพิ่นเพิ่นจะปอกจากบนมาล่างครับพี่น้องครับแล้วก็ไปตามร่องมันพี่น้องครับ อืม อืมนะครับอืม อืม นี่ครับเพิ่นจะ รู้วิธีแล้วพี่น้องครับเราต้องเอาจากมีดแหลมๆครับแทงเข้าไปลึกๆเลยพี่น้องครับแล้วก็ดันลงมาด้านล่างพี่น้องครับ นี่ครับ อืมโอ้พี่น้องครับแต่หวานแต่หอมครับพี่น้องครับ แต่แซ่บหลายพี่น้องครับ แต่แซ่บแต่แซ่บเบิ่งครับบรรยากาศครับคนครับ เต็มเลยพี่น้องครับคนครับคนนะครับคนมาหาซื้อพี่น้องครับทุเรียนครับ หลายเลยครับมื้อนี้ครับนะครับ บรรยากาศคนหลายพี่น้องครับ คนหลายมากเลยครับบรรยากาศครับ คนหลายขนาดนะครับ ครับ